ถ้าไม่มีเกณฑ์ทหารก็จบ
เราให้การปฏิเสธหรือยัง
อ๋อปฏิเสธอยู่แล้วครับ
อืม
ครับเออในรายละเอียดอยู่ผมขอให้เป็นทนายดีกว่านะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะเรียกอีกเมื่อไหร่นะครับ
อืมแต่ยืนยันว่าหลักฐานที่นำมาในครั้งนี้เนี่ยครบถ้วนหรือยังคะถึง
คือคือยืนยันว่าผมไม่ได้ไม่ได้ใช้เอกสารปลอมอยู่แล้ว
อืม
ครับเพราะนั้นก็ยืนยันความบริสุทธิ์
แล้วกระบวนการหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อครับ
อันนี้ไม่ทราบเลยครับก็ก็คงต้องต้องอยู่ที่กระบวนการทางกฎหมายของทางสถานีตำรวจแล้วครับ
ในส่วนทิศทางการทำงานหลังจากนี้ครับในเรื่องของสดสี่สามที่บอกว่ามีเรื่องของขบวนการที่ทำใบสี่สามสดสี่สามปลอมขึ้นมาครับอันนี้มีการตรวจสอบแล้วเป็นไงบ้างครับของพรรคก้าวไกล
คือมันมันตรวจสอบไม่ง่ายครับ ในเมื่อกระบวนมันยังมีกระบวนการรับ รับเกณฑ์ทหารอยู่ถ้ามันมีเกณฑ์ทหารอยู่มันก็มีกระบวนการในการที่จะเรียกรับเงินกันได้อยู่แล้วถ้าไม่มีเกณฑ์ทหารก็จบ ไม่ต้องมาพิสูจน์สดสี่สามอีกเลย
V เก้า News ข่าวจริงชัดเจน